สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสะใภ้แล้วก็น้องชายอ่ะขับรถมารับที่คอนโดเราเพื่อที่จะพายายออ่าแล้วก็ลุงนาวาแล้วก็หลานเนี่ยไปเที่ยวอยุธยากันเราขั้นแรกเราก็มาที่วัดพนัญเชิงก่อนเลย อันนี้ก็เป็นวัดพนัญเชิงวรวิหารเนี่ยจังหวัดอยุธยาเราก็มาถึงที่นี่แล้วก็ทุกคนก็อ่าถ่ายภาพตรงด้านหน้ากัน อ่าแล้วเราก็เดินเข้าไปเพื่อที่จะอ่าไปกินอาหารเรารู้สึกว่าภาพนี้จะกินอาหารมาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรากินข้าวเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางเข้ามาบริเวณวัดเหมือนเดิม บริเวณด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะมีของขายด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะมีของขายแต่ว่าเราไปจอดรถอยู่ด้านในก็เราก็ดีใจที่น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้เนี่ยมารับอ่ะไปเที่ยว อ่าวัดเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรถที่จะไป คืออายุมากแล้วก็ไม่ไม่อยากจะขับรถ ก็ดีใจที่น้องชายแล้วก็น้องสะใภ้อะขับรถมารับแล้วก็มาเที่ยวที่อยุธยา เราก็เคยมาแล้วแต่ว่านานหลายปีมากแล้วแล้วก็อ่า อ่าน้องก็เคยมาแต่ว่าอันนี้ลุงนาวามาเที่ยว น้องชายกับน้องสะใภ้ก็อยากพาเรามาแล้วก็อยากพาลุงมาเที่ยวที่อ่าอ่าไอจังหวัดอยุธยาแล้วก็เริ่มมาทางวัดเราก็เดินเข้าไปวัดนี้สวยงามมากหลังจากนั้นเราก็จัดแจงถอดรองเท้า เพื่อที่จะต้องเดินเท้าเปล่าเพราะว่าข้างในเนี่ยสะอาดมากเลย ในวัดแล้วก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ วันนี้ยายอใส่รองเท้าสีแดง หลังจากทุกคนได้ถอดรองเท้าวางเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไม่เสียเงินนะคะวาง อ่า แล้วเราก็เดินเข้าไปบริเวณวัดซึ่งอ่าพื้นที่เนี่ยจะสะอาดแล้วก็อ่าเย็นรู้สึกมีความเย็นอ่าสบายอากาศดีข้างในนานมากที่ยอไม่เคยมาที่วัดนี้คือมาแล้วนานมากแล้วหลายสิบปีแล้วก็มาแล้วก็ไม่เคยมาไหว้ อ่าหลวงพ่อโตที่วัดเนี่ยน้องชายก็แนะนำ ให้อ่าคือพามาไหว้หลวงพ่อโตในวัดเราก็มีการอ่าจุดคัดกรองโควิดก็อ่า ทาแอลกอฮอล์แล้วก็อ่าวัดอ่าตรวจตรวจวัดอุณหภูมิแล้วเราก็จะเดินเข้าไปอ่าบริเวณข้างใน สวยงาม เสาก็จะเป็นไม้ พวกเราก็เดินกันไปเพื่อที่จะไปไหว้หลวงพ่อโต ยายอไม่เคยเข้ามาข้างใน รู้สึกว่าตื่นเต้นและมหัศจรรย์เหมือน เอ่อ มีบุญมากเลยวันนี้ ยายอมีความปลาบปลื้มใจมากที่ได้มีโอกาสมาไหว้หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นวัด วัด อ่า เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ใครๆก็รู้จัก หลวงพ่อโต เอ่อ วัดพนัญเชิง น้องชายกับน้องสะใภ้บอกว่าปกติแล้วเราวัน เอ่อ ธรรมดาเนี่ยก็ยัง ยังผู้คนน้อย แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย หรือเป็นวันหยุดเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายภาพหลวงพ่อในโบสถ์ และบางทีก็จะถ่ายภาพ อ่า อ่า ตามแนวนอน ตามโท ตามแนว อ่า ของโทรศัพท์ไม่ได้ต้องถ่ายภาพในแนวตั้ง นี่น้องชายกับน้องสะใภ้ก็ได้เห็น อ่า พระหลวงพ่อโตเนี่ยสวยงามมากเลยอยู่ในโบสถ์เป็นองค์พระประธานองค์ใหญ่ อ่า ลุงนาวาก็จัดแจงเดินไปเพื่อที่จะซื้อผ้า อ่า อ่า ซื้อผ้าเพื่อที่จะเอาไปไหว้หลวง หลวงพ่อโตในโบสถ์ ทำบุญห่มผ้า ถวายหลวงพ่อโต ก็ซื้อสองชุด ชุดหนึ่งก็ร้อยสี่สิบบาท เพื่อที่จะไปไหว้ถวายเราก็ได้มีโอกาสได้ทำตรงนี้ก็ยายอก็มีความสุขนะ เหมือนเป็นบุญกุศล ลุงนาวาตรงเข้ามา อ่า ซื้อผ้าทำบุญห่มผ้าข้างใน แล้วเราก็จุดแล้วก็อธิษฐานถวาย แล้วก็จะไปวางไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ อ่า ก็จะมี อ่า อ่า คนนำไปห่มท่านหรือยังไงเราก็ไม่ทราบ เราก็จัดแจงถวายอยู่ตรงนี้ ต่อจากนั้นเราก็เดินมาบริเวณรอบๆโบสถ์เนี่ยก็ถ่ายภาพกัน แล้วก็สวยงามมากเลย เข้าไปนี่สวย แต่อยากให้ทุกๆคนได้เข้ามานะ วัดพนัญเชิง มาไหว้หลวงพ่อโต น้องชายกับน้องสะใภ้เนี่ย น้องชายก็เสื้อดำ น้องสะใภ้ก็เสื้อลายสีขาวๆ ก็พยายามถ่ายภาพเราและภาพลุงนาวาแล้วก็ทุกๆคน ลุงนาวาก็ฝากขอบคุณน้องนะ น้องสะใภ้ น้องชายที่ อ่า พาพวกเรามา อ่า ได้ ได้ทำบุญ ได้มีโอกาสนี้ เพราะว่า อ่า การเดินทางการอะไรเนี่ย มันก็ไม่สะดวก แล้วก็มีการปิดทองพระ เราก็เดินทางออกไป เอ่อ ด้านหน้าและบริเวณท่าน้ำเพื่อที่จะ อ่า ไปดูวัดพนัญเชิงเนี่ยตั้งอยู่ อ่า ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะ ของจังหวัดอยุธยา แล้วก็เดินออกไป
เวลาถ่ายภาพอะถ้าใครไม่มีหมวกนะต้องพยายามถ่ายต่ำไม่งั้นเห็นหัวเลย
ด้านนอกของอ่าเพื่อที่จะไปปล่อยปลาให้อาหาร ไม่ใช่ปล่อยปลา ให้อาหารปลาที่ท่าน้ำ
อ้าวไอ้แคทไปไหน
ถ้าใครอยากรู้ประวัติของ อ่า อ่า วัดพนัญเชิงก็เข้าไปอ่านดูได้ไปหาดูใน Google ประวัติของ อ่า อ่า วัดนี้นะว่าความเป็นมายังไง ก็จะมีป้ายบอกแต่ยายอก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่าน แล้วก็ไม่ได้อธิบายให้ฟัง วัดพนัญเชิงตั้งอยู่ในจังหวัดอยุธยา เราก็มาบริเวณด้านหน้านะ ก็ จะ จะเป็น อ่า เขตอภัยทาน ซึ่งจะมี อ่า อ่า ปลาเนี่ยมากมายอยู่ แล้วก็จะมีอาหารปลาขายตรงท่าน้ำนี้ด้วย นี่ก็เป็นปลาหน้าวัดนะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย คล้ายๆปลาสวายหรืออะไรเนี่ยแหละ ตัวใหญ่มากเลย แล้วก็มีเป็น เรียกว่าเป็นหมื่นตัวดีกว่า เยอะมาก เพราะว่าเป็นเขตอภัยทานหน้าวัด ก็จะมีอาหารปลาอะไรมาขาย ลุงนาวากับ อ่า หลานสาวลูกน้ำก็ซื้อ อ่า อืม อาหารปลามาเพื่อที่จะมาให้ อ่า มาให้ปลามาทำ ทำทานเนี่ยเขาเรียกเนี่ย ทำทานเอามาโปรยให้ เดินกันมาแล้ว ลุงนาวาก็จะเป็นเสื้อเทาๆลายๆขาวๆ ฝ่ายหลานก็จะเป็นเสื้อสีแดงๆนี่แหละ ก็เตรียม อ่า เอาอาหารมาโปรยให้ โอ้โห ตอนนี้ปลากินกันใหญ่เลย บางคนก็ซื้อมาเลยถุงใหญ่ๆ ถุงหนึ่งก็สามร้อยบาทนะ ถุงใหญ่ๆ แต่ถ้าถุงเล็กๆก็ประมาณยี่สิบถึง ถึงสามร้อยอ่ะ สามร้อยบาท หกร้อยบาท ก็เทไปทีเดียวเลยแบบนั้นน่ะ นี่เนี่ยก็ให้อาหารปลา ก็อยาก เอ่อ เชิญทุกๆคนนะมาไหว้นะ แล้วก็มาที่ ที่วัดนี้วัดพนัญเชิง ที่วัดนี้จะขึ้นรถไฟมาก็ได้นะ จาก อ่า กรุงเทพ แล้วก็มาลงที่อยุธยา แล้วก็จะมีรถ พาเรามาที่วัด ที่วัดนี้ อยุธยามีที่เที่ยวหลายๆที่นะ ระยะทางก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ อยากให้มาเห็นหลวงพ่อโต สวยงามมาก ต่อจากนั้นเราก็เดินออกมาบริเวณนี้ก็จะมี อ่า เหมือนเป็นวัดจีน ก็จะมี อ่า หลวงพ่อ แล้วก็จะมีหลวงพ่อ แล้วก็จะมีอ่า
มาเข้าไปเสี่ยงซี
อ่า เจ้าแม่สร้อยดอกหมากอะไรเนี่ยแหละ ที่ยายอเห็นนะนะ แต่ยายอก็ยังคิดว่า เอ๊ะ เจ้าแม่สร้อยดอกหมากนี่เหมือนยายอเคยได้ยินหนังสมัยเก่าตอนยายอเป็นเด็กนะ เราก็พวกเราทุกคนก็ไปกราบไหว้บูชา แล้วก็เสี่ยงเซียมซีกัน ก็จะมี อ่า วัดจีนอยู่ อ่า ตรงบริเวณ อ่า อ่า ริม ริมเขื่อนน่ะ หน้าวัดก็จะมี อ่า วัดจีน พวกเราก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางจากที่วัดนี้นะ เพื่อที่ยายอจะไป อ่า อ่า ลา อ่า น้องสะใภ้แล้วก็น้องชาย แล้วก็จะพายายอไปวัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้เราก็จะออกเดินทางแล้ว ก็มาซื้อของก็คือหนังปลาทอด ที่นี่จังหวัดอยุธยานะ ที่นี่จะมีชื่อมากเลยคือหนังปลาทอดกรอบ จะมีหลายๆรส รส อ่า รส อ่า คล้ายๆกับ อ่า เป็นอาหารผสมมาแล้วก็
เอาผลไม้
เป็น คืออร่อยอ่ะ
กิน
เขาก็ซื้อของกันเยอะแยะมากมาย
หลายๆรสรสลาบรส อะไรทุกอย่างอย่างเงี้ย ก็ซื้อ
ผลไม้ออกไปกิน
ซื้อเป็นของฝาก
กินนะเนี่ย
เนี่ยขนมจะให้ไปกินในรถคนละอันเนี่ย
เอาเนี่ยมันกินได้ไหม
ขนมกงไอ้ไทยไทยรู้ใช่ไหมขนมกง
อ๋อ
ขนมโบราณ
เฮ้ยขนมกงอร่อยสู้แบบสมัยก่อนไม่ได้
เออขนมกง
โม่ท่าทางจะแป้งแข็งว่ะ
เหรอ
โอ้ป้ารู้สี่กับห้า
อันนี้เราก็เตรียมตัวนะมาถึงที่วัดนี้แล้วคือวัดใหญ่ชัยมงคล มาจอดที่วัดนี้ละหลังจากที่ออกมาจากวัดพนัญเชิงแล้วก็เดินทุกคนก็เข้ามา น้องบอกว่าวันธรรมดาเนี่ยคนจะไม่มากอย่างที่บอกอะแต่ว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยคนก็จะเยอะ เราก็เดินข้ามสะพานไปเป็นวัดเก่าแก่นะมีในประวัติในในในประวัติศาสตร์เราที่เราเคยเรียนถ้ายังไงก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูประวัติได้อยู่ไม่ไกลจากวัดพนัญเชิงมากนักเรา ขับรถมา ทีแรกก็ว่าจะไปเที่ยวบึงพระรามแต่ปรากฏว่ายายอปวดขาซะก่อน แล้วก็เอาแค่สองวัดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปไปอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นตลาดน้ำ วัดนี้เป็นวัดที่ สวยแล้วก็เป็นวัดที่น่าจะเป็นสมัยเก่าที่สมัย ก็ยายอก็ไม่อยากที่จะบอกให้ คือบางทีเราอาจจะไม่ทราบรายละเอียดก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูประวัติแล้วกันวัดใหญ่ชัยมงคล ก็จะมีพระอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็กราบไหว้ เข้าไปในโบสถ์ก็กับหลานๆน้องๆก็ พาช่วยกันถ่ายรูป ยอก็แนะนำนะว่าถ้ามาก็อยุธยานี้ก็มีวัดหลายวัดนะแต่ยายอก็คิดว่าสองวัดพอละ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้ายายอจะมาเที่ยวอีกที่ อยุธยามีเที่ยวมีหลายๆที่ทั้งตลาดน้ำทั้งวัดสวยๆงามๆยอก็เดินทุกคนก็เดินพากันเข้ามาในในบริเวณวัดที่เหมือนกับว่าในประวัติศาสตร์เราจะโดนพม่า เผาหรืออะไรเนี่ยแหละก็เข้าไปดูประวัติกันได้นะวัดใหญ่ชัยมงคล ท่านี้ก็จะเป็น บันไดขึ้นไปข้างบนยอดสูงเลยแต่ยายอก็ขอตัวไม่ไม่ไม่เดินขึ้นไปไม่ใช่ว่าจะปวดเมื่อยหรอก แต่ยายอเป็นคนแพ้ความสูง <laughs> สูงมากก็ก็ก็ไม่ดีนะแต่ก่อนก็คือโอเคไงเดี๋ยวนี้เรามันอายุมากแล้วก็เลยไม่ขึ้นก็หลานๆแล้วก็ น้องน้องสะใภ้น้องชายแล้วก็ลุงนาวาเขาจะเดินขึ้นไป พวกที่เดินขึ้นไปนะมีลุงนาวาน้องสะใภ้น้องชายแล้วก็หลานบอกข้างบนเนี่ยสวยมากเลยมีพระองค์ใหญ่แล้วก็มีบริเวณสวยงามมาก ยอเคยมานานแล้วอยุธยาตั้งแต่ประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วหรือสิบห้าปีที่แล้วนี่แหละน่าจะยี่สิบปีที่แล้วก่อนที่ยอไปอเมริกาหลายปี ก็เดินขึ้นไปทุกคนก็เดินขึ้นไป อยากแนะนำนะคะอีกครั้งหนึ่งให้ทุกคนได้ อ่า เชิญชวนให้มาเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก อยุธยาเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่พวกเราเคยเรียนแล้วก็มีในหนังสือ หนังสือเรียน นี่ลุงนาวาก็ขึ้นไปโบกมือโบกไม้อยู่ข้างนอก แล้วก็มีน้องสะใภ้น้องชายกำลัง อ่า อ่า ถามกันว่าจะขึ้นดีหรือไม่ดี น้องบอกว่าไม่ขึ้นแล้วนั่งอยู่ตรงนี้ดีกว่าลมเย็น น้องชายก็ อ่า ก็กลัวความสูงเหมือนยายออเนี่ยแหละ พี่น้องกันกลัวเหมือนกันเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นพระอยู่บริเวณข้างล่างนี่ก็สวย สวยงาม มี อ่า ชาวต่างประเทศน่ะมากมาย ชาวต่างชาตินะ มาเที่ยวกันสวยงาม น้องชายกำลังลงมาแล้วเนี่ย บอกแล้วกลัวความสูงเหมือนกันเลยพี่กับน้อง สามคนนี้ลงกันมาแล้วนะ มี อ่า ลุงนาวา แล้วก็มี อ่า น้องสะใภ้เสื้อขาว แล้วก็มีหลานเสื้อสีแดงๆเนี่ยกำลังลงมาแล้ว เขาบอกว่าข้างในเนี่ยสวยงามมากเลย
มองนี่แน่
สูงก็แบบดูบน
จากนั้นน่ะ จากนั้นเราก็เดินรอบๆบริเวณวัด แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะออกไป เพราะว่ายาออก็ อ่า วางแผนกันแล้วว่าเราจะไป อ่า ที่ อ่า อ่า ตลาดน้ำอโยธยา
แบตหมดเหรอ
ยาออเคยไปครั้งหนึ่งแล้วแต่นานมากแล้วตลาดน้ำเนี้ย แล้วก็เลย เออ อยากจะไปดูอีกครั้ง ไปดู ไปหาอะไรกินอร่อยๆนี่ก็จะลุงนาวา
เป็นไงคะชอบไหม
ยาออก็สอบถามลุงนาวา
ชอบมาก
สวยไหม วัด
สวย สวยติ
คือแต่ก่อนที่จะกลับมาจากเมืองไทย จะกลับมาจากเมือง อ่า อเมริกานะ มาเมืองไทย ยายอก็สัญญากันไว้ว่า เออ จะไปพาไปเที่ยวกัน เพราะว่าเราทำงานมาเหนื่อยมาเป็นเกือบ ยี่สิบ ปี แล้วก็อยากจะเที่ยวบ้าง เที่ยวเมืองไทยให้ทั่ว แล้วค่อยหาทางที่เราจะไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศ อันนี้ช่วงนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นริมน้ำนะของวัดเนี่ย วัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ย อันนี้ก็มี อ่า อ่า น่าจะเป็นเต่าหรือตะภาพเนี่ยแหละอยู่ แล้วมันก็จะมีคนโปรยเอาเศษผักมา แล้วก็จะ เอ่อ เต่าพวกนี้ก็จะกินกัน ท่านี้มาแล้วที่ตลาดน้ำอยุธยานะ พวกเราก็มาเดินกันที่ตลาดน้ำ ยายอสังเกตว่าตลาดน้ำอาจจะเงียบไป แต่ว่าแม่ค้าก็บอกว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ เราก็เดินข้ามสะพานแล้ว อืม ก็จะมี เอ่อ เรือ เรือนั่ง แล้วก็เดินกันไป ก็จะมีเนี่ยเรือ อ่า พวกที่ อ่า เอ่อ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมา แล้วก็มานั่งเรือบริเวณเนี้ย แล้วร้านก็ปิดไปเยอะ นี่เรามาที่ร้านอาหารคน คือเขาจะแต่งชุดไทยนะแม่ค้าที่เนี่ยก็จะแต่งชุด
ข้ามชุดเล็กชุดใหญ่มาเลย
ใหม่เก่าคนนี้ เราก็มากินอาหารกัน ที่นี่ก็อาหารก็พอใช้ได้ไม่ถึงขนาดอร่อย
ค่ะ
แต่ว่าส้มตำนี่ไม่อร่อยเลย หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับ เดี๋ยวยอจะมีรูปท้ายๆคลิปให้ดู อ่า เป็นภาพท้ายๆคลิป เราก็เดินทางกลับ ยายอก็ขอขอบคุณ อ่า น้องชาย แล้วก็น้องสะใภ้ แล้วก็หลานด้วยที่พาลุงนาวา ชวนลุงนาวา แล้วก็ยายอได้มาเที่ยวได้เห็นอะไรต่างๆ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายอ แล้วก็กดติดตามคลิปยายอมาตลอด ช่วงนี้ยายอจะพาเที่ยว แต่มันจะมีบางช่วงที่ยายอจะพาทำอาหารแปลกๆ อาหารพื้นบ้าน อาหารไทย อาหารจะที่ยายอทำได้ แล้วก็จะเอามาฝากทุกๆคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วมี อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับการกดติดตามคลิปยายอ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ <laughs>